สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ พระนางพญาหลังอุ หลวงพ่อจง พุทธสโร วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระเนื้อดิน มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม เหรียญนี้เป็นเหรียญกลมเล็ก หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม นครปฐม สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2509 มีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย